Rồi nè, nó bé vừa là yam ผลไม้เนาะมั่วกีวีเทียแอปเปิ้ล นอเนอะ
ขายเกลือเนาะ
รอเป๊ะรอนอผลไม้ อืม อร่อยไหม
กาชา
กาชา ปัวกาเทีย
<laughs>
<laughs> ใส่หัวแปลว่าอะไร
กากาโกโก
กากาเกาเกา
จีมิมิ
จีเมเม แต่นอนะ นอก็เสนอนอเราสนอให้อย่านอดูตัวที่โล
มันเป็นกีวีอะลำ
กีวีก็อร่อย องุ่นก็อร่อยแอปเปิ้ลก็อร่อย
กีวีอะลำ
<laughs> เดี๋ยวส่งนะรอนะถ้าเป็นนอผลไม้นะ ชาชิกาลิจัง อืม อายิก็
แล้วเปิดพื้นอุ่นหน่อย
ปวดแล้วเนาะ
ชายไทยสุดเหี้ยมข่มขืนฆ่าเผาอำพรางสาวเมียนมาพฤติกรรมสุดโหด ข่มขืนทำร้ายจนน่วมฆ่าทิ้ง ร่างจมน้ำก่อนเผานั่งยางหวังอำพรางคดี
ตาเกินไหมมันเป็นหรอ
ที่อย่างนี้แล้วก็ตามจับได้เนาะ กีวีอ่ะป้า แอปนี้ไงที่เขาสั่งของกันเนี่ย แอปแครอท ของมือสองที่เขาขาย อืม องุ่นนี่หวานมาก มันแบบ มันอยู่ในพื้นที่แล้วแบบใกล้เคียงอย่างเงี้ย อืม อืมตู้เย็น แคมปิ้งแล้วก็มีห้องนอนด้วย ดีที่
เอาเป็นนู้นเนาะเจติเกาหลีเนาะตื้อปีเนาะเหรอ แต่ชินนู้นเนาะชิชวนเนาะ
อืมก็ต้องดูอยู่คนสาวซื้อเขาก็มา
อืม ngon
อืม
อืม dùng cho nó mà
โอ้
dùng được nó chỉ chỉ mua rồi ừ à nó nhung lời xí nó
พี่ น้องพี น้องพี่เอาตุ๊กตาตีพี่ทำไม น้องพี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าน้อง ใช่ น้องพีน้องพีเอานี้ตีพี่ใช่ไหม ทีนี้ขอโทษก้มหัว เออ ขอโทษแล้วไปกอดกอดด้วย
กีวีนี่อร่อยมาก
จุ๊บแก้มพี่ด้วย
อืม
โอเคหายโกรธไหมครับ เร็วเลย กินเลย กินเลย
ลูกใครวะ
สามปี
ไปว่าหรือโรงแรมนะ
บีมจวี
ว่าหรือโรงแรมเจ กูกูรงเทียมา รงขออยู่ที่ชัวเตาเต่ามือสีเนียเรารงแล้วนะอีเหลียงจะเตาอยู่อ๋อน้องใช่ไหม tụi nó á tụi nó mà tụi nó kêu tụi nóอยู่mà nhá món tụi nó sủi in đâu cậu những chỉ cho tàu nó những chỉ cho bao rồi à Ngoan
หืม
นับหนึ่งถึงสิบสิ
อีออเปรเปราจีเจ้าชายียั่วเกา
นับดัง
อีออเปรเปรา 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 จีเจ้าอีออเปรเปราจีเจ้าชายียั่วเกา
ๆว้าว อ๋อคืออะไรอ่ะอ๋อคืออะไร
ถึงแล้ว
อ๋อคืออะไร
สอง
อืม 有mua nhà món nó sẽ muốn nuôi nhà bố xí tua là vụ báo nó sẽ nuôi nhà bố xí tua là số cho đi nhà đi lộ
พูดดิจันเนาะ
ôi đi nhà nó
อืมจันเนาะ
nhà bốสั่งงานนี่ก็โอ้ยจ้าเนาะ
พูดดิจันเนาะ กดตัวใช่หรอ
ตัวใส่หรอ ได้อยู่กับเยอะๆก็ตัวใส่หรอ ห้ามสั่งงานเยอะนะ 我里家了硬去刀，我里家了硬去刀。
รถอันนี้ก็ไหล อันนี้ก็ไหล
<laughs> 我手机记得到一台 video mình cho cái hậu YouTube là YouTube chỉ hay tia nó đây chỉ tao nè mà lý khá xì là ôi nó mà cũng vô tam của nó rổ thả tiền nó cho nó sai thế cũng mà lý khá xì theo.
ก็มันแก้วแล้วเตา กีวีอร่อยกว่าเนอะ กีวีจะเปรี้ยวๆตรงนี้มันหวาน
มันก็ใกล้แล้วต่อ
อืม
ต้องใช้คอมเหรอ
อืม แต่我就用意了，虽然我我担保人家。
แล้วมกกะล่างด้วยลูกคอมเหรอลูกโน้ตบุ๊กเหรอ
哟，这个老骗越老了了。
ไอ้ก็ว่าคนนี้เตะอุ้งตื้อมันมันจะรอเทรดหุ้นเนาะ
老龙做过都能不会做过有 computer 从零你家是做零啊，做过脑就过来们都到。
ก็คือมา YouTube เทรดสักอย่าง
嗯，这那就被路为拉好乐，但是去么子我这别让娘闹闹，我好路弄两点，他去么好路我这边娘的那有点么的了多点，别嘛就么我，别我nó别nó不要零是吧？
อู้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  ไอโฟนจิลลี่อยู่เทียน
嗯嗯，阿公
เขาพบไปอยู่เขาบอกว่าอันนี้คือยอดนิยม
อะไร
หมดเดี๋ยว
我就家了莫大的，cái tụi nhà món là bên chỉ sầu luôn món rồi sầu cũng chơi luôn chứ mình thôi nhà bao xin tàu rồi chả nè hả? ยังต้องจะเปิดอันนี้สิต้องเปิดนี่เดี๋ยวมันเข้าไปในวิดีโอเขาเด้
หนอมอ
น้องหมอนะ
นอหมอ
น้องหมอ
นอหมอเลย
อืม น้องหมอคืออะไร
กินข้าว
ข้าว
แต่ดูไทยนั่นนั่นดักฟ้าเลยโลเท่า จะเปิดจากคนเจ้าที่นู่นเลยเทียนจะมีต้องจะพัดอยู่อ่ะ
<laughs>
มาเพื่อนหลังที่เป็นสีขาว
เดี๋ยวใช้ไทยด้วนนะ เอาตู้นมมาลงกันเลยnhẹ túเลย ตาชูแกมาตูnhẹ nó mà lọc đến cái tu nhẹ nó luôn chơi mua ít cái ta su đua mà tuôn sai tỏ mà chỉ luôn cửa cái tuôn sai tỏ luôn chơi mua mà chỉ từ tỉnh loเป็นเป็นเป็นตาแล้วครูต้องสั่งเดี๋ยวก็มู ก็มูโซกัสจ้า แต่เดี๋ยวเพลงรงๆตาเดี๋ยวต้องมัวชีเนาะเพลงเพลงเพลงตาน่ะแล้วกูตัวเดียวกูมูชัวกาจ้ากาจริงเราปลากาเราชาตาวันนี้ไปไหนเข้าไปอยู่เองสิ
อย่างไอ้นี้เต็มจอเลย
Nói nó sửa thà bù để nhóc con nó con nó nhóc con nó có quán nó quán nào là nhóc con nó ta đi.
ตอนลองกินแบบเผ็ดอร่อยสิโชว์สิ
Nó có cá ha.
อืม
Cá cha.
กระช่าง
Cho nó vô được đấy chỉ là của một tiếng hay xưa.
งั้นช้อนเอ็มนี่ช้อนตัวนี้
Nó kia mà chỉ tu liền mà.
อืม
Nó xin nữa bé người ta địa muốn chúa lời em sai nó từ bé tao muốn ta la thì bé tao muốn gì hoặc suy lên bé mà đi nhìn nhìn đũa cho nên sai ờ số đó cá cô thì tam bé thế nàoช่องว่าไปรู้ช่องฮูจ้ะเนาะใช่ฮะไปรู้ช่องฮูจ้ะ
สะใภ้ม้ง Channel
จ้าเนี่ย ของเรามาชิดตือหายเลยเหรอตัวน้อยเตี้ยให้น้องซ้อมูเหรอบ๊ายบาย